จะได้ไหมครับ เลี้ยงโดดไปเลย
หันกลับมาหาผมนิด
อันนี้กบเหรอ
แต่อันนี้จะบอกว่ามันไม่มี แล้วก็มันติด
ไม่ มาแบบ
5 ที
ผมไม่ได้ไปเดินบ้านบอลเหรอ เจอกันอีกแล้ว
เรือมันจะไหลแล้ว มันก็ตกได้
ก่อนนะพี่เจอแล้วดังงอ
ประมาณ 20 นาที
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ตัวใหญ่จังเลย
อย่า
อ๋อตรงนี้ต้องมีหมู่บ้านคนแน่เลยเนี่ยมีรอยเท้า
หมู่บ้านชาวมอญ
นี่ครับที่ที่เราพัก
จุดฐานอะ
นี่ฮะ
ฟ้า
ครับ
สโลงฟ้า
นั่งบนเรือก่อนอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ขอเช็คชื่อก่อนนะครับ ของลูกค้าตามที่คุณเลยครับ
ถาวร ถาวรครับ
มากี่ท่านครับ
10ครับ
10ท่าน
ไม่รวมในคอ ครับห้องพัก our room เคยมาพักแล้วครั้งหนึ่ง we stay here before but different room.
เออสวยอ่ะ
ครับ เลี้ยงโดดไปเลย ไม่ต้อง
ดูหนังหน้าแต่ละคน50กว่านะ
15ยัง
โอ้ ถ่ายท่านี้
เนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วนะตอนนี้ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้ว รูปกล้องนู้นเลย พี่วิน ป๊าป๊าหันมาเร็ว เลยป๊าป๊าหันมา ป๊าเกาะไป แล้วหนูเกาะป๊า เกาะ ไปขึ้นไปก่อนเลย
มันก็ไม่รวมกันอยู่ปลายท่อ
ทุกคน ป๊าป๊า
ไม่ได้แล้ว โอ้ยหนีบมือโอ้ยเขียวแน่
ทุกคน
ดันมาอยู่ตรง
ก่อน
ไปอีกรอบนะ ไปอีกรอบไป
เกาะขาน้องเกาะขาน้อง
ไป
มัน มิส MUT
ฮูเก้ เดี๋ยวก็จับพี่ไม้ก่อน
เกาะแขนเกาะขา เกาะไปเรื่อยๆเกาะเสื้อชูชีพเกาะเสื้อชูชีพ
พี่นึกว่าเหมือน
ครับตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ so dinner time
แต่เรามีคูปองอาหารนะพี่เกียง
อาหารเช้าเหรอ
ไม่ที่ต้อง
ครับ our food for tonight
ข้างหลังสวยมาก
มองไม่เห็นเลยกู
ค่ะ
นี่อันนี้คู่รักคู่ใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเลยนะครับ
เมื่อ2 วันก่อนเอง ตอนนี้มีลูกแล้วด้วย
อ๋อ จ้ะ
จากกินข้าวเสร็จก็มีโชว์เนี่ย
ถ้าออกมาแล้วมันตลกเนาะ มันก็สื่อ แสงมัน โย ไปนั่ง ดีมาก
สวยมาก